จะกินไหมโอ้จะกินไหมอุ้ยกินดินี่ไหนอยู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 ่ไหน อ่ะ sit down อ่ะ sit down เร็วๆอ่ะนั่งลง ของคุณแม่ อร่อยมากค่ะ หนูชอบกินฟักทองค่ะ ตั้งใจกินสุดๆเลยขอคุณแม่ค่ะขอสวยๆ อือหือ อีกคำนึงค่ะอีกนึงกันนะขอคุณแม่ดีๆขอคุณแม่ดีต่อยมวยต่อยมวยโอ้ย two hand ป๊าป๊าดู two hand ขอคุณเองนะ ขอแล้วน่ารักจังเลยค่ะ โอ้ two hand ทุกคนน่ารักไหม น้องขอกินฟักทองแบบ two hand ค่ะทุกคนน่ารัก อ่ะไม่ให้กินเลย อร่อยจริงๆทุกคนเป็นฟักทองน้ำเต้านะ อร่อยมาก แล้วน้องใส่ชุดสวยด้วยวันนี้ขนก็เยอะ พูดถึงความขนขนนี่เยอะมากทุกคน เนี่ยขนหูก็ออกเพียบเลย สองข้างเลยเนี่ยขนหู สองข้างยาว ยาวเสร็จแล้วก็มาเป็นขนคอแผงคอ เป็นแผงคอเสร็จแล้วก็แผงพุงเนี่ยตรงนี้ ข้างล่างเนี่ยพุงพุงพุงเพียบเลย เนี่ยโชว์พุงสิคะ พุงพุงตรงพุงเนี่ยขนปิดทุกสิ่งอย่างเลยนะทุกคน หางก็ยาว คือน้องกินนมค่ะทุกคน กินนม นมสติ๊กค่ะ เป็นอาหารว่างเวลาไปเที่ยว เวลาไปที่ไหนก็แล้วแต่ไปห้างไปหาหมอไปเที่ยวอยู่บนรถ น้องก็จะกินนมค่ะเราจะให้ กินแบบ 4-5 เม็ดนะคะทุกคนคือขนได้ตามนี้เลย ไม่อยากให้กินเยอะแล้วขนมันจะแน่นแล้วก็กลัวน้องอ้วนด้วยนะคะทุกคน เนี่ยคนสวยของคุณแม่เนี่ย เขาชอบกินฟักทองชอบกิน กล้วยชอบกินผักต้ม แล้วไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ น้องไม่กินเนื้อสัตว์เลยใช่ไหมคะ น้องชอบกินผลไม้ ชอบกินฝรั่งแอปเปิ้ลนะ มะม่วงดิบกินได้นิดหน่อยนะคะมะม่วงสุกก็ได้นิดหน่อยแต่ของหวานเนี่ย หม่ามีจะลดของหวานไม่ให้น้องกินเลย แล้วก็ไม่ให้กินอาหารหมาเลย หมายถึงว่าขนมหมานะแล้วก็ให้น้องกินข้าวเม็ดของน้องนะคะทุกคนแล้วก็มีล่าสุดที่เราซื้อมาจะเป็นแซลมอน freeze dry นะคะซึ่งมีอาชอบมาก มีอาชอบกินมากยี่ห้อนี้นะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยฟีดไดอันเนี้ย เมียชอบมากกินครั้งแรก เป็นเราซื้อที่ร้าน หมอนะ พาเมียไปหาวัคซีนวันนั้นอะ เนี่ยได้มาถุงหนึ่งให้4 เม็ด ต่อวัน เราก็จะ กินเล่นแล้วก็นมยี่ห้อนี้ นมยี่ห้อนี้ค่ะที่มีอากินเป็นประจำเลยค่ะแล้วก็ ขนน้องก็สวยแบบนี้เลยเนี่ยน้องชอบ แต่ว่าไม่ได้ให้กินทั้งแท่งนะคะเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆแล้วก็พกใส่กระเป๋า เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยเวลาน้องดื้อก็ให้กิน ดื้อเท่านั้นถึงจะได้กิน ถ้าไม่ดื้อไม่ให้กินดื้อเหนื่อยอย่างเงี้ยเราจะให้กินแต่ว่าถ้าเขายังสดใสอะไรอยู่เราจะไม่ให้กินนะคะ โอเคเดี๋ยวขอป้อนฟักทองน้องก่อน น้องอยากกินมากดูขนดิ อายุ13 ปีแล้วนะคะทุกคน น้องเมียอายุ13 ปีนี้นะ ยังสวยอยู่ไหม เป็นคุณยายแล้ว เป็นคุณยายเหรอลูก น้องแข็งแรง เดี๋ยวต้องพาไปเดินหาดนะวันนี้ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้พาน้องไปเดินด้วยเพราะมันร้อนมาก เราให้น้องอยู่บ้าน อ่ะมา อ่ะพอแล้วกินเท่านี้แหละค่ะคำสองคำนิดๆเดี๋ยวเขาจะไม่กินข้าวเย็นนะคะ อาหารที่ดีก็คืออาหารเม็ดนะคะประหยัดแล้วก็ ดีต่อสุขภาพนะคะ สำหรับหมาแก่ต้องกินโลแฟตเท่านั้นนะคะ มีอาเป็นหมาแก่นะคะ บ๊ายบายค่ะ